ราชาโจรสลัดใน One Piece ก็คือโกโรเจอร์นะฮะถ้าใครอ่านก็จะรู้กันดีวีรกรรมของโกโรเจอร์มันคือการที่เขาถูกประหาร แล้วเขาก็เหมือนประกาศว่า One Piece มันมีอยู่นะ สมบัติของเขามันมีอยู่แล้วทุกคนก็กลายเป็นโจรสลัด แล้วราชาโจรสลัดในโลกแห่งความจริงมีหรือเปล่า ต้นแบบของโกโรเจอร์เป็นใคร ต้นแบบของตัวโกโรเจอร์เนี่ยน่าจะมีอยู่ 3 คน คนแรกอ่ะคือโอลิวิเยเลอวาเซอร์ซึ่งเป็นโจรสลัดฝรั่งเศส ก่อนเขาถูกประหารน่ะเขาเหมือนโยนแบบรหัสลับลงมาจากตะแลงแกงว่าแบบสมบัติเขาอ่ะอยู่ในนี้แหละ ใครแบบสามารถที่จะถอดรหัสนี้ได้เอาไปเลย ปรากฏว่าก็ไม่มีใครถอดรหัสได้จนถึงทุกวันนี้ครับ คนที่2เนี่ยที่คิดว่าน่าจะเป็นต้นแบบชื่อว่า Woodes Rogers อันนี้ชื่อคล้ายเลย แต่ว่าตำแหน่งจริงๆของเขาคือผู้ว่าการของบาฮามาสซึ่งเป็นคนที่จัดระเบียบโจรสลัดที่นิวโพรเดนซ์นะฮะคือบาฮามาสสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Republic of Pirates เลย คือมีโจรสลัดเยอะมาก แล้วตัวคุณวูเดสโรเจอร์เนี่ยเป็นคนที่เข้าไปจัดระเบียบนิรโทษกรรมโจรสลัดทำให้โจรสลัดแบบกลับตัวกลับใจมาเป็นประชาชนคนธรรมดาอะไรเงี้ยครับ และคนสุดท้ายก็คือเฮนรี่เอเวอรี่ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาโจรสลัดตัวจริง เฮนรี่เอเวอรี่เนี่ย วีรกรรมหลักๆของเขาอ่ะคือการที่เขาไปปล้นเรือของราชวงศ์โมกุลครับชื่อว่าเรือกันสเวย์แล้วก็ได้เงินไปถ้าตีเป็นเงินทุกวันนี้ประมาณ 4,000 ล้านบาท สมบัติมหาศาลมากทำให้เขาเองอ่ะถูกตั้งค่าหัวจากทางรัฐบาลอังกฤษ แล้วก็จากทางราชวงศ์โมกุลรวมแล้วเป็นเงิน 1,000 ปอนด์สเตอร์ลิงสมัยนั้นนะครับซึ่งถ้าตีเป็นเงินทุกวันนี้เท่ากับ 4 ล้านบาท แล้วก็เลยกลายเป็นว่ามีการ worldwide manhunt นะฮะคือทุกคนเนี่ยมาไล่ล่าตัวเขาเพื่อที่จะเอาเงินค่าหัวนี้ แต่ปรากฏว่าเขาหลบหนีไปได้ และจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครหาสมบัติเขาเจอ หรือว่าสามารถจับตัวของเฮนรี่เอเวอรี่ได้เลย ถ้าใครฟังถึงจุดนี้นะครับ อยากจะฟังเต็มๆ รายละเอียดเต็มๆเนี่ยสามารถติดตามได้ที่รายการ Myth Universe นะครับของผมเองทางช่องทางของ Salmon Podcast ครับทุกวันพุธครับผม